ตัวมึงมันไม่เหมือนในรูปเลยวะ
ถ้ามีนี่กูซื้อเลยแม่งขายเป็นพันแน่นอนอ่ะ CSGO skin พี่ป๊อป
ใน CS2 ตานี้ทุก kill ที่พี่ป๊อปได้จะเท่ากับ$1ในเว็บ skin.club
ครับสวัสดีครับพี่ป๊อปครับ
วิดีโอนี้ก็ถูกสปอนเซอร์โดย skin.club นะครับผม skin.club เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเกี่ยวข้องกับ skin CS2 ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องตีบวก battle ซื้อขายแลกเปลี่ยนมีอีเวนต์ต่างๆให้ร่วมสนุกมากมายตลอดปีเลย เริ่มใช้เว็บ skin.club ด้วยโค้ด NXZ01 หรือกดลิงก์ใต้ description เพื่อรับโบนัส 7% ได้เลยครับสำหรับผู้มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ เย้พี่ป๊อปโคตรหล่อครับเอ๊ะทำไมหน้าเมนูเป็นคนหนึ่งทำไมในเกมอีกคน
มา พี่ป๊อปอยากปลอมตัวโกนหัวมา
วันนี้พี่ป๊อปอยากได้กี่คิวครับ
จริงๆแล้วก็20คิวพี่ป๊อปก็โอเคแล้วครับแต่ดูก่อนนะต้องวิเคราะห์ก่อนครับ เอ้ยเอ้ย A short ครับ
เอ้ยเข้าแล้ว ครับพี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อป
A short มาแล้วครับเยอะมาก พี่ป๊อปโดน
พี่ป๊อปปองศักดิ์ เอ้ยไอ้ไซ
มาแล้วครับ
พี่ป๊อปเก็บไป3เลยเหรอ
มาครับผมพี่ป๊อปมาแล้ว
พี่ป๊อปโคตรเมมอะครับพี่ป๊อปเก็บไป3
แค้นมากไม่รู้มีใครเอาทรายมาใส่ท่อรถผม
กูว่า EP มึงอะแม่งไม่ได้เป็น short แล้วด้วยเป็นวิดีโอยาวไอ้ โคตรตัดเครียดแล้ว
A short นี่โล่งฮะตอนนี้โล่งอยู่เฮ้ยขอบคุณครับไม่ต้องชมรู้อยู่พอประมาณครับหล่ออยู่ครับ
ยังไม่มีใครจะเอาเลย
อ๋อโทษที
เฮ้ย mid โอ้ยสวยครับพี่บ๊อบ
อุ้ยมิดตายแล้วครับผมโล
ไม่เป็นไรครับพี่บ๊อบเดี๋ยวผมเบสพี่เองไม่แฟนเข้า ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตายอีกตัวครับเอ้ยใต้หน้าต่างครับพี่ป๊อป
พี่
สวยครับ
หมดครับหมดครับ
สวยสวยสวยครับพี่ป๊อปพี่ป๊อปโหดจังครับ
หมดครับ เฮ้ยขอบคุณมากครับไม่เท่าไหร่ครับ
พี่ป๊อปเอาผมจนเลยป่ะครับเนี่ยวันนี้
เฮ้ย30แล้วกันครับ
โอ้ย
ถ้าพี่ป๊อปได้ของรางวัลจากตรงนี้เนี่ยพี่ป๊อปจะเลิกไลฟ์ TikTok ครับน่าจะเยียวยาได้อยู่
ช่วงนี้พี่ป๊อปยังขับ Grab อยู่ไหมครับ
ได้ยังขับอยู่ครับมันยังเป็นอาชีพหลักของผมอันนี้คือเป็นพาร์ทไทม์ครับเล่น CSGO เวลาว่าง
โอ้โห เล่นกับช่องไหนครับ
นิดนึง ตอนนี้เล่นกับ NXZ ครับเป็นประ
โอ้โห
จำที่อันนี้ครั้งแรก
ในรอบ6 เดือน
อุ๊ยเยอะครับพี่ พี่ระวังครับ
มึงเป็นพี่กูนี่ให้มิดขวาครับให้มิดขวาครับพี่เจ็บมากครับ เจ็บมากครับโอ้ย top mid ก็โผล่ครับซ้ายครับ สวยครับ
สวยครับ
สวยครับสวยครับพี่ป๊อปโอ้ยเฮียหน้าผมนะโอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียหน้าผมนะโอ้ยเฮีย
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบผมสุ่มความแค้นมาเยอะครับ
เอ้ย
เฮ้ยพี่ป๊อป
อุ้ย
อ๋อพี่ป๊อปกูเองดีกว่าลืม
8 ตัวแล้วพี่ป๊อปโอ้โหแต่ทีมเราไม่เอาเลยพี่ป๊อปเล่นเป็น stream ไหมครับ
พี่ป๊อปขอหน่อยไหนขอลองดูสิ
พี่ป๊อปขอหน่อยเฮ้ย
อุ้ยโอ้ย
พี่ป๊อปพี่เฮ้ย
พี่ป๊อปยังไม่ได้ลอง skin เลย
ไอ้พี่ป๊อปเอ้ยเอามาเร็วยังวะ
ผมลองไป mid ดีกว่าตอนนี้
โอ้โหพี่ป๊อปผมอยู่ในควันเลย
ผมมองไม่เห็นเลยครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ป๊อปเอ้ย พี่ป๊อป LT พี่
ผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว เฮ้ยพี่ป๊อปขอ AK หน่อย
ป๊อปหยิบ AK มาแล้วครับแคทวอล์กมีอีกตัวฮะตอนนี้เพื่อนเอาหมดเลยฮะ
ผมขอผมขอผมขอ
อุ้ย
อุ้ย
เออพี่ป๊อปของจริงกูเกลียดได้
นี่ไง
MVP ไม่ขึ้นว่ะ
อุ้ยมี tunnel ครับ
อ๋อพี่ป๊อปตายแล้วเหรอครับ อ๋อยังไง อุ้ยมาแล้วครับหนึ่งตัวเอาแล้วครับ 1v1 ครับ โอ้โห
เออ
ทาย อุ้ยมาแล้วครับพี่ป๊อปมีกับพี่
มีอีกตัวหนึ่งครับมีอีกตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยพี่มันเนตพี่เฮ้ยพี่มันเนตพี่
อุ้ย อุ้ยผม
พี่
โดนระเบิดสองลูกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยปาแม่นยังวะ สวยครับพี่ป๊อป โอ้ยลองเยอะลองเยอะ สวยครับ
โอ้
ได้เพื่อน
พี่ป๊อป fake news ครับ พี่ป๊อป
ไอ้ระเบิดอีกแล้วไอ้สัสแม่งนักปาระเบิดไอ้สัสไอ้เหี้ยโดนทุกคนแล้วมั้งเนี่ยทีมเรา
อุ้ย พี่ป๊อปแค้นมากอ่ะ
กูแค้นเหรอ
กูแค้นจัดอ่ะอุ้ยโอ้ยพี่ป๊อปอึ้งอ่ะ
เฮ้ยบีพี่
อุ้ยมันมาเร็วมากเลยครับ
เฮ้ยมึงไม่ต้องมาเนตกูเลยนะไอ้เด็ก
อุ้ยสุดยอดครับโอ้ยดีละดีละ
อุ้ย โอเคแล้วโอเคแล้วเฮ้ย โอ้โห ครึ่งแรกโดนนำไปก่อนแต่พี่ป๊อปซัดไปแล้ว16ครับ
พี่ป๊อปสู้ครับเริ่มไม่รู้แล้วครับเนี่ยว่าอันนี้เป็นพี่ป๊อปหรือวัยรุ่น FiveM ไปบีเลยครับ
จะเปิดไว้ในเกมทำไมวะเฮ้ยโล่งว่ะ
อุ้ยโล่งครับ
เฮ้ยมีโล่งมีโล่งอย่างนี้ก็สวยครับต้องวางแล้วครับต้องวางแล้วแล้วก็เล่นฉลาดฉลาดครับทีม
ไม่น่าเชื่อครับบีโล่ง
เต็มเลย
อุ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิด เฮ้ยวินโดว์มีพี่ โอ้ไฟด้วย
ครับพี่
เล่นทุกอย่างเลย
อุ้ยผมโดนกระโดดยิง
โอ้ย พี่ป๊อปกูโดน โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยใช่เหรอวะ
มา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 ตอนนี้ชนะแน่นอนครับเชื่อพี่ป๊อปได้เลย
พี่ป๊อประวังมิดนะพี่ดันชัวร์
อุ้ย
โอ้โห
เหี้ยแค้นสุดผมจะโดนหรือไม่เนี่ยผมรอสโมกหมดเนี่ย
เฮ้ย
นี่ไง
มาโอ้โหมิดสองเลยน่าจะมิดสองเลย สวยครับ แล้ว อุ้ย
อุ้ย ผมว่าพี่ป๊อปทำได้ครับ
แบบยิงได้อยู่แล้วครับผมเนี่ย ยิงไม่ได้
อิสระ
ปั้น ผมปาสโมกเอลองเองครับ
ผมแม่นมากครับคุณ
เฮช็อต โอ้ไฟด้วย โอ้โหผมหลบกันโอ้โห
อุ้ย
ไอ้ซ่าผมไม่กล้าเข้าเลย เราต้องปาระเบิดให้หมดก่อนเนี่ยกูเข้าไปเดี๋ยวกูโดนระเบิดโดนไฟ
ครับน้อง นี่ไง
นั่นไง อุ้ย พี่ป๊อป พี่ป๊อป โอ้ยเดียว
อุ้ยพี่ป๊อปเหลือหกไม่
เอ๊ะมัน เอาแล้ว
อุ้ยพี่ป๊อป เฮ้ย
เย็น แฮกปะเนี่ย โอ้โห
แย่แล้วพี่ป๊อปเหลือละ3
โอ้โหจีจีว่ะ
จีจี
สวยแล้วสวยแล้ว
พี่ป๊อปทำเต็มที่แล้วครับ
ซัดไป21 kill นะครับบวก kill ผมอีก8 kill รวมเป็น29ดอลครับไปเปิดกล่องกันดีกว่า29ดอลครับหากล่องก่อน29อาจจะไม่มีอาจจะต้องปรับขึ้น
ปรับขึ้นเป็นเท่าไหร่50
แปลกๆเป๊ะเลยว่ะ
อุ้ยนี่ไง29 มาแล้ว
ดูของก่อนไหมดู
โอ้โห ตลกและเอเรนพี่ป๊อปเล่นมาได้ติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยโอ้โห
สุดสุดดิ
ถ้าไม่งั้นน่ะถ้าเปิดได้ไม่ดีมากเดี๋ยวพี่ป๊อปจะกลับไปไลฟ์ต่อนะครับ
29เหรียญไม่มีกล่องครับมี32อันครับพี่ป๊อปเอาไหนครับ
อืมจริงๆพี่ป๊อปชอบกินฮานามิมากงั้นป๊อปขอดูฮานามิก่อนแล้วกัน
ฮารามิครับ30เหรียญครับผมพี่ป๊อปอยากได้เลย
จริงๆพี่ป๊อปไม่ได้โลภนะแต่ว่าพี่ป๊อปอยากได้นี่เลยฟิปไนท์สล็อต
<laughs> พ่อมึงเหรอพี่ป๊อป
<laughs> ได้ปริ้นสตรีมนี่ก็หรูแล้วฮะเนี่ย
ฮารามินะพี่ป๊อปไป
เอาหน่อย
มา ฮารามิ30เหรียญครับออกมาเป็น โอ้ย
โอ้โห
Desert Eagle ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ครับอย่างน้อยก็ไม่เกลือครับพี่ป๊อป
ครับผม
ขอบคุณมากสำหรับ Desert Eagle ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ NXZ กันด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่เสียงพี่ป๊อปนี่เสียงใครก็ไม่รู้
อยากแหวกไอ้ห่า thank you.